คุณเคยคิดไหมว่าคุณจะไว้ใจสามีหรือครอบครัวได้มากแค่ไหน ฉันก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่พอแม่สามีโทรตามฉันกว่า 30 สายให้มาที่โรงแรม และเมื่อฉันไปถึง สิ่งที่ฉันเห็นและคำพูดของน้องสามีทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น คุณอยากรู้ไหมว่าในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ความลับความหลอกลวงและการตัดสินใจครั้งหนึ่ง เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล โทรศัพท์สั่นไม่หยุด แม่สามีโทรมามากกว่า 30 สาย ฉันก้มดูหน้าจอมือสั่นเล็กน้อย เสียงเรียกดังขึ้นอีกครั้ง ฉันกลืนลำคอแล้วกดรับสาย แม่สามีพูดเสียงเคร่งขรึม รีบมาที่โรงแรมเดี๋ยวนี้นะ หัวใจฉันเต้นแรง ฉันขับรถออกไปโดยไม่ถามเหตุผล พอเข้าถึงโรงแรม ลิฟต์ขึ้นช้า อากาศเย็นฉ่ำทำให้รู้สึกเย็นวาบ เดินตามทางเดินที่เงียบสงัด เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน น้องสามียืนรอที่หน้าห้อง สีหน้าจริงจังจนฉันรู้สึกแปลก เขายื่นใบเสร็จให้ฉัน จ่ายเงินมาสิ น้ำเสียงนั้นเย็นเฉียบไม่มีความอ่อนโยน ฉันมองใบเสร็จ ตัวเลขบนกระดาษทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น รอบตัวเงียบสนิท เสียงลมจากหน้าต่างพัดแรงจนเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหว มือของฉันสั่นขยับไปจับกระเป๋าสตางค์ แต่ความสงสัยและความตื่นตระหนกทำให้ฉันแข็งทื่อ น้องสามียืนนิ่ง สายตาเขาจับจ้องฉันทุกการเคลื่อนไหว ฉันพยายามถาม นี่มันเรื่องอะไรทำไมต้องเป็นฉัน เขาไม่ตอบ เพียงยื่นใบเสร็จอีกครั้ง และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนมุมปาก เสียงหัวใจฉันเต้นแรง ความอึดอัดและความไม่เข้าใจท่วมท้น ฉันสังเกตรอบตัวอีกครั้ง โรงแรมหรูแต่กลับเต็มไปด้วยความเย็นชืด ทุกอย่างเหมือนถูกวางกับดักไว้ ใบเสร็จในมือฉันหนักขึ้น เหมือนมันมีพลังบีบหัวใจให้รู้สึกผิด ฉันยืนตัวแข็ง มองใบเสร็จในมือ ตัวเลขบนกระดาษสูงจนทำให้หัวใจแทบระเบิด น้องสามีหันไปมองประตู ราวกับมีใครอีกคนอยู่ข้างนอก ฉันรู้สึกได้ถึงสายตาที่ไม่เป็นมิตร เสียงลมพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ดึงผมฉันเบาๆเหมือนเตือนให้ใจเต้นแรงขึ้น นี่คือทั้งหมดที่คุณต้องจ่าย เขาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ เสียงเหมือนดาบคมเฉือนหัวใจฉัน ฉันกลืนน้ำลาย มือสั่นจนแทบไม่สามารถหยิบกระเป๋าสตางค์ได้ ทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องจ่าย ฉันถามเสียงเบา แต่ก็เกือบสะอื้นออกมา น้องสามีไม่ตอบ เพียงยิ้มบางๆ ราวกับรอให้ฉันยอมรับชะตากรรม อากาศในห้องเย็นยะเยือก ฉันรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้า ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังเด่น เสียงก๊อกน้ำจากห้องน้ำไหลซู่ๆ ฉันก้าวถอยหลัง ใจเต้นแรง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนบีบคั้นฉันให้ตัดสินใจ ใบเสร็จหนักขึ้นเหมือนมีแรงดึง เหมือนบังคับให้ฉันยอมจ่าย แต่สมองฉันเริ่มสงสัย ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล น้องสามียื่นมืออีกครั้ง รีบหน่อย น้ำเสียงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันมองไปรอบๆ โรงแรมหรูเงียบสงัด พนักงานไม่มีใครอยู่ เหมือนเราถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ใจฉันเริ่มร้อนขึ้น ความโกรธและความกลัวปะปนกัน ทำให้รู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออก ฉันยืนมองใบเสร็จ แล้วสายตาก็ไปตกที่มุมห้อง เห็นซองจดหมายสีขาววางอยู่บนโต๊ะเล็ก ฉันรู้สึกสัญชาตญาณบางอย่าง ราวกับซองจดหมายซ่อนความจริงเอาไว้ และอาจเป็นเหตุผลที่น้องสามีทำแบบนี้ ฉันก้าวไปหาอย่างระมัดระวัง มือจับซองจดหมายเย็นเฉียบ เปิดออกแล้วเห็นข้อความข้างใน หัวใจฉันหยุดเต้น คำพูดบางคำทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืน น้องสามียืนมองฉัน ไม่พูดอะไร เพียงสายตาแฝงความคาดหมาย ฉันรู้ทันที ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นกับดัก กับดักที่แม่สามีจัดขึ้นเพื่อทดสอบฉัน และตอนนี้ฉันต้องเลือก จะเผชิญหน้าหรือยอมจ่าย ทุกวินาทีที่ยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนโลกทั้งใบหายใจพร้อมกับฉัน ฉันถอยหลังอีกก้าว มือยังจับซองจดหมายแน่น ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงน้องสามีดังขึ้นอีกครั้ง คุณจะเลือกอะไร น้ำเสียงเรียบแต่เหมือนมีดแทงเข้าหัวใจ ฉันกลืนน้ำลาย พร้อมรับรู้ว่า ชะตากรรมคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอด ฉันยืนจ้องน้องสามี หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา สายตาเขาไม่ละจากฉัน ราวกับอ่านทุกความคิดในหัว มือฉันยังคงจับซองจดหมายแน่น ในซองมีข้อความลายมือบางๆ บอกให้ฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นบททดสอบ ทดสอบความอดทนและความกล้าหาญของฉัน น้องสามียื่นมืออีกครั้ง ใบเสร็จในมือเขายังคงคมชัด ตัวเลขทำให้หัวใจฉันปวดร้าว ฉันไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหน ทำไมต้องเป็นฉัน อากาศรอบตัวหนาวเยือก เสียงลมพัดเข้ามาทำให้ขนลุก เหมือนทุกอย่างในห้องถูกวางกับดักไว้ ร่างกายฉันเริ่มสั่น ฉันเปิดซองจดหมายอีกครั้ง อ่านข้อความอย่างช้าๆ คำบางคำทำให้ฉันใจเต้นรัว ทุกการตัดสินใจของเธอคืนนี้จะกำหนดอนาคตของเรา น้องสามียังคงเงียบ แต่รอยยิ้มบางๆของเขาทำให้ฉันรู้สึกกดดัน เหมือนฉันถูกล้อมด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น ฉันหันมองไปรอบๆ โรงแรมหรูแต่เงียบสงัด ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีเสียงพนักงาน ทุกอย่างเหมือนโลกภายนอกหยุดหมุน ใบเสร็จยังอยู่ในมือเขา ฉันรู้สึกว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันมีพลังดึงฉันให้ยอมจ่าย แต่สมองฉันเริ่มทำงาน ฉันสังเกตรายละเอียดเล็กๆรอบตัว เห็นเงาสะท้อนบนกระจก เห็นลักษณะการจัดวางของโต๊ะ และเสียงลมหายใจของน้องสามี ฉันเริ่มรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่แค่การทดสอบ นี่คือการเรียกร้องให้ฉันตื่นจากความกลัว และยืนหยัดต่อสู้ ใจฉันสั่น แต่ฉันเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ ฉันยกซองจดหมายขึ้น ฉันจะเปิดเผยความจริง เสียงฉันมั่นคงกว่าที่คิด น้องสามียืนนิ่ง รอฉันด้วยสายตาที่ไม่ละ ราวกับท้าทายให้ฉันก้าวต่อไป ฉันค่อยๆเปิดจดหมาย แล้วเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านใน สิ่งนั้นทำให้ฉันแทบช็อก เพราะมันไม่ใช่แค่ข้อมูลทางการเงิน มันคือหลักฐาน หลักฐานของความลับที่แม่สามีและน้องสามีพยายามซ่อน ความลับที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนความสัมพันธ์ และเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอด ฉันสูดลมหายใจลึก ทุกวินาทีเหมือนเวลาแข็งตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกสลาย ฉันรู้แล้วว่า คืนนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันมองน้องสามี แล้วเอ่ยคำถามออกไป ทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้ สายตาของเขามีความเศร้าแฝงอยู่ แต่ก็เต็มไปด้วยความเด็ดขาด เขาไม่พูด เพียงยื่นมือไปยังใบเสร็จอีกครั้ง และรอยยิ้มบางๆกลายเป็นรอยยิ้มที่เย็นชา ฉันรู้สึกแรงกดดัน เหมือนโลกทั้งใบถ่วงฉันไว้ แต่ในใจฉันก็เริ่มเกิดความมั่นใจ ฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อ ฉันจะต่อสู้และหาคำตอบให้ได้ เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังขึ้น ทุกวินาทีเหมือนมีเสียงกระซิบ บอกให้ฉันตัดสินใจ ระหว่างความกลัวกับความจริง ฉันจ้องไปที่ใบเสร็จ แล้วก้มลงมองซองจดหมายอีกครั้ง ใจฉันสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว คืนนี้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้น้องสามี ใบเสร็จยังอยู่ในมือเขา เหมือนเป็นดาบคมที่คอยขู่ว่าฉันต้องยอม แต่ฉันไม่ถอย สายตาฉันจับจ้องไปที่ซองจดหมาย ความสงสัยและความอยากรู้เริ่มกลืนความกลัว ฉันดึงซองจดหมายออกมา แล้วฉีกเปิดอย่างแรง กระดาษบางๆปลิวลอยในอากาศ เหมือนเวลาในห้องหยุดหมุน สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ฉันช็อก มันคือหลักฐาน หลักฐานว่ามีใครบางคนในครอบครัวพยายามปกปิดความจริง และนี่คือเหตุผลที่ฉันถูกลากมาที่นี่ น้องสามียืนเงียบ สายตาเขาเย็นชาแต่แฝงความประหลาดใจเล็กๆ เหมือนเขาไม่คาดคิดว่าฉันจะค้นพบ นี่มัน ฉันพูดเสียงสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขายืนนิ่ง แต่ไม่ทันให้ฉันได้พูดต่อ มือของเขาค่อยๆยื่นใบเสร็จออก แต่ฉันจับมันไว้แน่น และพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันจะไม่จ่ายจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ร่างของน้องสามีแข็งทื่อ ห้องเงียบสนิท ทุกเสียงในโรงแรมเหมือนจางหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันที่เต้นดังในหู ฉันค่อยๆยืนตรง เปิดซองจดหมายให้เขาเห็น ทุกหลักฐานทุกสิ่งถูกวางเรียงไว้อย่างชัดเจน และสายตาของเขาเริ่มเปลี่ยน จากความเย็นชาเป็นความประหลาดใจ คุณรู้ได้ยังไง น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่ก็พยายามรักษาความสงบ ฉันเพียงยิ้มบางๆ ทุกสิ่งมีร่องรอยของมันเอง ฉันพูดช้าๆ ทุกคำเหมือนเป็นดาบแทงเข้าไปในใจของเขา เขาเริ่มเงียบ หัวเราะเบาๆแบบไม่เต็มเสียง และในที่สุด ทุกความลับเริ่มเผยตัว แม่สามี น้องสามี และเรื่องราวที่ถูกปกปิดมานาน ทุกอย่างชัดเจนต่อสายตา ฉันมองพวกเขา และรู้สึกถึงความทรงพลังที่เพิ่มขึ้นในตัวเอง ใบเสร็จที่เขาเคยยื่นให้ กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเสียเปรียบ ทุกตัวเลขทุกหลักฐาน ตอนนี้อยู่ในมือฉัน ฉันก้าวไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง ถ้าอยากได้เงินคืนจากฉัน ต้องตอบทุกคำถามให้ชัดเจน เสียงฉันแข็งแรงกว่าที่คิด เหมือนไฟที่ลุกโชนขึ้นในใจ น้องสามียืนนิ่ง เหมือนพยายามประเมินสถานการณ์ใหม่ แต่ฉันรู้ทันที ว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ฉันไม่ใช่ผู้ถูกควบคุมอีกต่อไป ฉันมีอำนาจ ฉันมีความจริง และคืนนี้จะไม่มีใครกล้าใช้ฉันเป็นเครื่องมืออีก สายลมพัดแรงจากหน้าต่าง ใบเสร็จและซองจดหมายในมือฉัน เหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้ฉันมั่นคงและสงบ ฉันยืนมองพวกเขา รู้สึกถึงความช็อกที่สะสมอยู่ แต่ฉันไม่ถอย เพราะคืนนี้ ฉันจะเป็นคนกำหนดชะตากรรมของตัวเอง เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเหมือนเสียงชัยชนะของฉัน ทุกวินาทีชัดเจน ทุกความตึงเครียดแตกสลาย ฉันรู้แล้วว่าฉันอยู่เหนือความกลัว และเมื่อฉันก้าวออกจากห้อง โลกทั้งใบเหมือนสั่นสะเทือน เพราะคืนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้แพ้ ฉันค่อยๆก้าวออกจากห้อง แต่สายตาฉันยังจับจ้องพวกเขา แม่สามียืนอยู่ด้านหลัง สีหน้าเคร่งเครียด เต็มไปด้วยความตกใจและความโกรธ น้องสามียังคงเงียบ แต่คราวนี้สายตาไม่เย็นชาเหมือนก่อน มีความกลัวแฝงอยู่ในนั้น ฉันยกซองจดหมายขึ้น แล้วพูดเสียงชัดเจน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคืนนี้ คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ไม่มีการปกปิด ไม่มีการหลอกลวงอีกต่อไป แม่สามีถอนหายใจ เหมือนถูกจับผิดอย่างแรง แต่ยังพยายามเก็บความสงบ เธอไม่เข้าใจอะไรเลย น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย แต่ฉันรู้แล้วว่า เธอเข้าใจว่าฉันค้นพบความจริง ฉันยิ้มบางๆ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว และคืนนี้ทุกคนต้องชดใช้ ฉันเปิดซองจดหมายอีกครั้ง ยื่นให้ทั้งสองคนดู หลักฐานทุกอย่างชัดเจน ตั้งแต่การจัดการเงิน ไปจนถึงความลับที่พวกเขาพยายามซ่อน น้องสามีเงียบ มือสั่นเล็กน้อย ใบเสร็จที่เคยถือเป็นอาวุธ ตอนนี้กลับกลายเป็นหลักฐานของความผิด แม่สามีพยายามพูด แต่ฉันยกมือขึ้น ไม่ต้องพูดอะไร ทุกคำตอบอยู่ตรงนี้หมดแล้ว สายลมพัดแรง ใบเสร็จและจดหมายกระพือ เหมือนประกาศชัยชนะของฉัน ความกลัวและความกดดันที่เคยมี ตอนนี้กลับกลายเป็นอำนาจในมือฉัน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ สายตาไม่ละจากพวกเขา คุณทั้งสองต้องทำตาม ไม่มีข้อแม้ ไม่มีการขู่บังคับ เสียงฉันแข็งแรง เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว น้องสามีค่อยๆก้มหน้า ใบเสร็จตกจากมือ ความพยายามควบคุมฉันล่มสลาย แม่สามีเงียบ แต่สีหน้าบ่งบอกชัดเจนว่า เธอไม่คาดคิดว่าฉันจะแข็งแรงขนาดนี้ ฉันยืนตรง หัวใจเต้นแรง แต่ไม่หวั่นไหว รู้แล้วว่าคืนนี้ ฉันคือผู้ควบคุมสถานการณ์ ฉันค่อยๆเปิดเผยหลักฐานทีละชิ้น ทุกการกระทำที่พวกเขาพยายามปกปิด ทุกการหลอกลวงที่ทำให้ฉันถูกทดสอบ พวกเขาเริ่มพูดไม่ได้ สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัว ทุกคำโกหกถูกเปิดเผย ทุกความลับไม่มีที่ซ่อน ฉันรู้สึกถึงความร้อนแรง เหมือนไฟลุกขึ้นในใจ คืนนี้ฉันไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของพวกเขา แม่สามีพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความพยายามปกปิดความพ่ายแพ้ น้องสามียืนนิ่ง มือสั่น เหมือนคนถูกเปิดโปงทุกสิ่ง ฉันยกซองจดหมายสูง นี่คือสิ่งที่คุณทำ และนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณรับผิดชอบ สายลมพัดเข้ามาอีกครั้ง เหมือนประกาศชัยชนะของฉัน ความกลัวที่เคยมีหายไปหมด แทนที่ด้วยความมั่นคงและความเด็ดเดี่ยว ฉันยืนตรง หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ รู้แล้วว่าฉันควบคุมทุกสิ่งได้ และคืนนี้ไม่มีใครกล้าใช้ฉันเป็นเครื่องมืออีก เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังชัด แต่คราวนี้เหมือนเป็นเสียงชัยชนะ ทุกวินาทีเต็มไปด้วยพลัง ฉันรู้แล้วว่าชะตากรรมของแม่สามีและน้องสามี ถูกกำหนดโดยมือฉันแล้ว ฉันยืนตรง หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง ทุกสายตาของพวกเขาอยู่บนฉัน ฉันรู้สึกถึงอำนาจที่เกิดขึ้น เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ฉันหยิบใบเสร็จและซองจดหมาย ถือมันไว้แน่น คืนนี้ทุกอย่างต้องชัดเจน เสียงฉันเย็นและชัดเจน เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว แม่สามีเริ่มสั่น พยายามพูด แต่คำพูดติดคอ เพราะทุกความลับถูกเปิดเผยหมดแล้ว น้องสามีเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใบเสร็จที่เคยใช้คุมฉัน ตอนนี้กลับกลายเป็นหลักฐานของความผิดของเขา ฉันเริ่มอ่านออกเสียงทีละข้อ ทุกตัวเลขทุกการจัดการ ทุกการปกปิดความจริง พวกเขาต้องยอมรับ และพวกเขารู้ดีว่าฉันค้นพบแล้ว แม่สามีพยายามประท้วง แต่ฉันยกมือขึ้น ไม่ต้องพูดอะไร ทุกสิ่งอยู่ตรงนี้หมดแล้ว สายลมพัดเข้ามาจากหน้าต่าง กระดาษปลิวราวกับประกาศชัยชนะของฉัน หัวใจฉันเต้นแรง แต่มั่นคงกว่าที่เคยเป็น คืนนี้ฉันไม่ใช่เหยื่อ ฉันคือผู้ตัดสินชะตากรรมของพวกเขา ฉันก้าวเข้าไปใกล้น้องสามี ใบเสร็จและซองจดหมายอยู่ในมือฉัน คุณจะรับผิดชอบทุกสิ่ง ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีข้อแม้ เขายืนนิ่ง มือสั่น เหมือนทุกแผนการของเขาพังทลาย แม่สามีพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ฉันค่อยๆเปิดเผยหลักฐานทีละชิ้น ทุกการกระทำที่พวกเขาพยายามปกปิด ทุกคำโกหกทุกความลับ ไม่มีสิ่งใดหนีพ้นสายตาของฉัน น้องสามีเริ่มก้มหน้า น้ำตาเริ่มเอ่อ ใบเสร็จและจดหมายในมือฉัน กลายเป็นเครื่องมือแห่งความยุติธรรม ทุกการตัดสินใจและความกล้า ตอนนี้อยู่ในมือฉัน แม่สามีพยายามสั่น เธอไม่เข้าใจ แต่ฉันยิ้มบางๆ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว และฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายฉันอีก ความเงียบครอบงำห้อง เสียงลมพัดแรง ทุกอย่างเหมือนอยู่ในจังหวะของฉัน ความตึงเครียดแตกสลาย แทนที่ด้วยความสงบและอำนาจ ฉันมองพวกเขา รู้สึกถึงความช็อกที่ลึกซึ้ง คืนนี้ไม่ใช่แค่คืนของความจริง แต่เป็นคืนของการล้างแค้นทางจิตวิทยา ทุกสายตาที่เคยเย็นชา ตอนนี้กลายเป็นความหวาดกลัว ฉันยกซองจดหมายสูงขึ้น ใบเสร็จและหลักฐานในมือฉัน นี่คือสิ่งที่คุณสร้าง และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังชัด แต่ครั้งนี้เหมือนเสียงชัยชนะของฉัน ทุกวินาทีเต็มไปด้วยพลัง ทุกความตึงเครียดที่เคยมี ตอนนี้กลายเป็นอำนาจในมือฉัน แม่สามีและน้องสามียืนเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัว ไม่มีใครกล้าเถียง ไม่มีใครกล้าขัดขืน ฉันค่อยๆก้าวออกจากห้อง หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคง ทุกก้าวคือการประกาศอำนาจ และความกลัวที่พวกเขาสร้างขึ้น ตอนนี้อยู่ใต้การควบคุมของฉัน คืนนี้ ฉันไม่ใช่เหยื่อ ฉันคือผู้ชนะ และโลกของฉัน จะไม่มีใครกล้าใช้ฉันเป็นเครื่องมืออีก ฉันยืนอยู่หน้าประตูห้อง มองกลับไปยังแม่สามีและน้องสามี พวกเขายังคงยืนนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความเงียบสงบปนความตกใจ ฉันถอนหายใจลึก ปล่อยความตึงเครียดออกไปทีละน้อย คืนนี้ฉันไม่ได้ชนะเพียงเพราะหลักฐาน แต่ชนะด้วยความกล้าและความมั่นคงของตัวเอง ซองจดหมายและใบเสร็จอยู่ในมือ แต่ฉันไม่ได้ใช้มันเพื่อทำร้ายใคร ฉันใช้มันเพื่อสร้างความยุติธรรม เพื่อเปิดเผยความจริง และยืนหยัดในศักดิ์ศรีของตัวเอง แม่สามีค่อยๆหันไป สีหน้าของเธอเปลี่ยนจากความเย็นชาเป็นความตระหนัก น้องสามีเงยหน้าขึ้น เหมือนยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ฉันยิ้มบางๆ ไม่ต้องพูดอะไรอีก แค่สายตาและท่าทางของฉัน ก็เพียงพอที่จะบอกว่า คืนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ฉันก้าวออกจากโรงแรม อากาศเย็นๆทำให้ใจสงบลง เสียงลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้ เหมือนประกาศชัยชนะอย่างเงียบๆ หัวใจฉันเบา แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ฉันรู้ว่า จากนี้ไป ฉันจะไม่ถูกใครควบคุมอีก และชีวิตฉันจะเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป แต่คืนนี้ ฉันได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุด ว่าความกล้าและความซื่อสัตย์สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ฉันยิ้มให้กับตัวเอง ก้าวเดินต่อไป พร้อมกับความรู้สึกอิสระและสงบ เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหมอก อบอุ่น และเต็มไปด้วยความหวังใหม่